ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปของผมผมขอเวลาพูดถึงผู้สนับสนุนกันสักหน่อยครับผมนะครับ
แล้วก็นี่คือรายชื่อผู้สนับสนุนเบื้องต้นทุกคนครับผมขอบคุณผู้สนับสนุนเบื้องต้นทุกคนที่ยังอยู่แล้วก็กลับมาติดตามผมนะขอบคุณมากครับผม
แล้วก็ขอบคุณน้องอารันดิสทีวีมาสเตอร์ด้วยผมที่เป็นที่อัปเกรดเป็นผู้สนับสนุนระดับผู้ถูกกล่าวถึงนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจครับผมสมัครสมาชิกครับผมนะฮะก็กดได้ที่ปุ่มว่าครับปุ่มติดตามครับผมนะฮะเริ่มต้นจาก15 บาทต่อเดือนก็จะมีป้ายกับผู้สนับสนุนกับรูป emote ที่ผมวาดเองครับผมนะฮะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ผมขอเวลาอีกสักนิดนึงครับผมก็คือถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้ขึ้นมาแล้วรู้สึก ชอบหรืออยากติดตามก็สามารถจะกดติดตามได้ครับผมนะฮะ ก็ชอบก็กดไลค์นะฮะถ้าเกิดชอบมากๆอยากดูผลงานผมต่อก็กดติดตามได้ครับผมเผื่อจะได้ดูผลงานผมเพิ่มเติมนะครับโอเคนะแล้วก็ขอบคุณแอนิเมชันเนี่ยจากช่อง JTH ด้วยครับผมนะฮะก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องเขาด้วยละกันนะฮะก็ตอนนี้ก็มารับชมคลิปผมกันจริงๆสักทีนะครับไปเลย โยโลสวัสดีครับพบกับรายการ Tham TV นะครับวันนี้ผมจะมานำคลิปอะไร วันนี้จะนำคลิปผมนะฮะพาชม Minecraft เวอร์ชัน 1.7.20.21 Beta หรือ Minecraft เวอร์ชัน 1.7.20 Build ที่ 2ครับผมออกมาแล้วเย่เย่ออกเมื่อวานครับผมเมื่อวานผมกำลังออกวันนี้แหละออกวันนี้แต่คลิปน่าจะลงพรุ่งนี้ครับผมนะฮะ ผมก็เลยบอกว่าออกเมื่อวานครับผมโอเคเนาะ ทีนี้นะฮะผมขอไปเช็คในส่วนของตัว patch note สักหน่อยครับผมมันก็คือเป็น changelog แบบย่อมีอะไรบ้างครับผมก็เข้าไปดูครับผมHow to play ครับผมนะครับปุ๊บนี่ How to play อยู่นี่ แล้วก็ What new ครับผมปุ๊บนี่ changelog ขึ้นมาแบบนี้ครับผมนะครับ โอเคทีนี้เราก็มาดูในส่วนตัว changelog ของ Minecraft เวอร์ชัน 1.7.20.1 Beta ครับผมนะฮะเขาบอกว่ามีเขียนชื่อเวอร์ชันอยู่เนาะข้างล่างก็เขียนว่า ยินดีต้อนรับสู่ 1.6 1.7.20.21 Beta โดย Beta Build ทำการแก้บั๊กที่ความสำคัญที่เจอในสัปดาห์นี้นะฮะแล้วเราก็ทำการใครที่อ่านแต่ไปอ่านได้ที่ aks/minecraft beta แล้วก็สำหรับคุณต้องการเช็คว่ามีบั๊กอะไรบ้างก็ไปหาได้ที่ bug.mojang.com นะฮะแล้วก็มีไฮไลท์บางส่วนที่จะให้ดูในตอนนี้ที่นี่ครับผมนะฮะโอเคมี 3 อย่างก็คืออันแรก ก็จะแก้เกม Crash ในขณะ ที่ใช้ Structure Block Command ครับผมนะครับของ Structure Block อันที่ 2 ก็คือตอนนี้เขา Command ก็คือ จะไม่แสดงอยู่ในที่ไม่แสดงในตัว Recipe Book นะฮะคือต้องคิดต้องตั้งเอาเองครับผมนะฮะที่สามก็คือ Add Corner Mode ก็ผมเป็นโหมดใหม่ของ Structure Block นะฮะอัปเดตเป็น Structure Block นั่นเองครับผมแล้วก็ <coughs> เขาบอกโปรดจำเอาไว้ด้วยว่าโลกที่เปิดใน beta build นี้จะเปิดใน build ที่แล้วไม่ได้พวกเราแนะนำให้คุณคอยสำรองโลกก่อนที่จะเปิดใน beta ด้วย สำหรับผู้เล่นใน beta สามารถเล่นด้วยกันเฉพาะเล่นที่ beta build เดียวกันจะไม่สามารถใช้งาน Realm ได้ในจุด beta ผู้เล่น Android สามารถเข้าร่วม beta ได้ที่หน้า Google Play Store นะครับ Xbox One กับ Windows 10 สามารถเข้าร่วม beta ได้ที่แอป Xbox Insider Hub นะครับโอเคครับผมนี่นะฮะโอเค changelog ขึ้น2ครั้งครับผม ทีนี้นะฮะผมขอไปเช็คส่วนตัว <coughs> Marketplace สักหน่อยครับผมมีอะไรใหม่บ้างผู้ชมครับ โอเครู้สึกว่าตอนนี้จะเข้าสู่เทศกาล Summer Celebration ครับผมนะฮะเริ่ม สู่วันที่ 12 เนาะนะฮะอ่ะก็น่าจะมีของราคาของแจกฟรีอยู่ครับผมอะไรอย่างงี้นะครับเผื่อใครสนใจครับผม เน็ตผมมันจะไม่ค่อยโหลดนะฮะอ่ะแต่ขอมาดูข้างล่างหน่อยละกันครับผมนะฮะอ่ะ อันนี้ก็เป็นพวกของใหม่ในสัปดาห์นี้เนาะ แล้วก็มีของในเทศกาลเซลล์ของไอ้นี่แหละ Summer นี่แหละครับผมนะครับนี่แบบใหม่ด้วยเนาะนะฮะก็ใครสนใจเนี่ยก็มาดูได้แล้วก็อ่านเนี่ยผู้ชมครับ โอเคเนี่ยครับผมมันกำลังลดราคาอยู่ครับผมในตอนนี้นะฮะทีนี้ของใหม่ครับผมมาด้วยกันทั้งหมด43 อันครับผมนะฮะอ่ะก็มาดูว่าใครสนใจอะไรอย่างงี้ครับผมนะฮะ โอเคนะครับนี่พวกใหม่ต่างๆไอ้ Toxic Island นะฮะเอ้ยเกาะกดเหรอน่าสนใจนะฮะ เมื่อกี้เห็นอะไรยาวๆดาบยาวนะฮะแต่ไม่รู้ตอนนี้ไปไหนแล้วผู้ชมครับตอนนี้ก็เป็นพวกของใหม่เนาะนะฮะ ใหม่นะฮะโอเคอันนี้ skin pack ก็ผม skin pack มีอะไรใหม่บ้างครับผมนี่นะครับ skin pack มีด้วยกันทั้งหมด107 อันครับผมนะครับเผื่อใครสนใจก็แวะดูได้เหมือนกันครับผมนี่นะฮะอ่ะโอเคแล้วก็มี Ben 10 เป็นชั้นนี้โฆษณาเนาะ อันนี้อะไรเนี่ย My Life is อะไรสักอย่างซากุระชอน่ารักอ่ะแบบน่ารักนะ skin pack น่ารักนะใครสนใจก็มาเล่นได้ครับผมนะฮะอ่ะ โอเค Ben 10 นี่มีอยู่แล้วเนาะ ปุ๊บ Education มีอะไรใหม่ไหมผู้ชมครับ Education ก็เหมือนยังไม่มีอะไรใหม่ครับผมในตอนนี้นะฮะ <coughs> แล้วก็นี่ Dragon นี่เป็น episode ต่างๆของเขาเนาะเป็นโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะครับโอเคทีนี้ อันนี้ก็เป็นแบบใหม่ทีนี้ผมจะขึ้นไปดูตรงตัวของตัวไอ้นี่ใหม่ครับผม Celebration Daily Gift นะฮะไอ้รับของรายวันครับผมนะฮะอ่ะโอเควันนี้วันที่1นะผมรับหมวกไปแล้วนะคือรับไปตอนใน Minecraft Earth ครับผมนะฮะต่อมานี้ก็ผมก็เป็นช่วงรับของครับผมนะฮะที่2เป็น อะไรเนี่ย ปัด Grapple Arm ครับผมนะฮะเราก็ทำการ รับก็ผมนะครับนี่นะฮะ โอเคก็จะเป็นแขนแบบใหม่ผู้ชมครับนี่นะฮะโอเคนะแล้วก็ รู้สึกว่าของรางวัลมันจะมีด้วยกัน14 วันด้วยกันนะผมยังไงก็อย่าลืมมารับแล้วกันนะฮะอ่ะก็การ์ตูนเราเข้ามาเล่น Minecraft มากขึ้นนะฮะโอเค โอเค จริงๆไอ้เนี้ยตัวเต็มก็เข้าได้เหมือนกันนะบอกไว้ก่อนนะฮะโอเคเนาะ ทีนี้ผมพาไปสู่ตัวโปรไฟล์สักหน่อยครับผมนะครับนี่นะฮะอ่ะโอเคนะก็จะมีพวกไอเทมโฆษณาอยู่เหมือนกันนะผมไปดูพวก ของแต่งเพิ่มเติมที่เขาขึ้นในฟีเจอร์สักหน่อยครับผมอันแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวผ้าคาดหัวนินจาผมนะฮะอ่ะ อันที่สองไปเลยนะผู้ชมครับ มือลอยนะครับผมนะครับ อันนี้มันจะจากเกมอะไรหรือเปล่าน่าจะเป็นพวกอะไรเก่าอย่างนี้นะต่อมาต่อไปครับผมเป็น อะไรเนี่ยปีกมังกรแต่เป็นปีกมังกรไม่ใช่ปีกมังกรป่ะมีมังกรเกาะหัวป่ะเนี่ย ใช่นะฮะมังนะ แล้วก็ต่อมาอันนี้เป็นเหมือน เสื้อ โอเวอร์ออลครับผมนะฮะอ่ะต่อมาอันนี้ก็เป็น หมวกซามูไรหมวกฟางครับผมนะฮะอ่ะ โอเคต่อมานี้ก็เป็นในส่วนของตัวหน้ากากปีศาจครับผมนะฮะ demon นะฮะอ่ะ ต่อไปนี้เป็น ปีกหนามครับผมนะฮะอ่ะ ก็อันนี้เป็นเสื้อซากุระ hood นะฮะ อันนี้เป็น Level Forward ครับผมนะฮะคุณเนาะเหมือนเคยเห็นใน ที่หนึ่งก็ผมล็อกได้อยู่นะฮะแล้วก็มี ไอซามูไรธงซามูไรครับผมนะฮะแล้วก็มีจริงๆที่ผมจะบอกครับผมก็คือของแต่งครับผมที่เราปลดล็อกได้จากเกม Minecraft Earth เอามาใช้ในเกมนี้ได้ด้วยครับผมนะฮะอ่ะ โอเคเดี๋ยวให้ดูผู้ชมครับของแต่งครับผมนะครับและของแต่งที่เราได้มันจะขึ้นข้อความแบบพิเศษด้วยผู้ชมครับอ่ะ โอเคเนาะผมไม่มั่นใจมันอยู่ไหนครับผมนะครับอันนี้หรือเปล่าอันนี้ achievement เนาะ อันนี้ครับผมอันนี้เป็นชุดพิเศษครับผมนะฮะไอมูบลูม Mantle เนี่ยเป็น item ที่ผมได้จาก Minecraft Earth เท่านั้นนะต้องเล่น Minecraft อื่นจะได้ครับผมนะฮะอ่ะ แล้วก็อันนี้ครับผมอันนี้ก็เหมือนกันนะผมได้จาก Comer Earth นะฮะคือเก็บหมู5ตัวหมู5ชนิดแล้วก็อันนี้เป็น ทำการ เก็บวัว5ชนิดครับผมนะฮะอ่ะจริงๆมันก็มีอีกหลายอันที่ผมไม่ได้ปลดล็อกก็เสียดายเลยจริงๆผมรู้สึกเสียดายเหมือนกันนะที่แบบปลดล็อกไม่หมดก็ผมนะฮะอ่ะควรปิดไปก่อนน่าเสียดายโอเคเนาะ ก็รู้สึกเซ็งๆนิดนึงครับผมนะฮะว่าเขา ว่าเกมปิดไปก่อนไงแต่นี่ก็สึกใส่ไปเฟลกคนอื่นได้ว่าเนี่ยดูนะผมมีชุด rare ของผมเนี่ยครับผมนะครับนี่นะฮะอ่ะนี่คือ rare ระดับหนึ่งเลยถึงแม้ระดับมันจะไม่ขึ้นว่า rare ก็เถอะแต่มันก็ rare อยู่พอสมควรครับผมอาจจะคือว่าไอ้สักอย่างแหละแต่ว่าก็ถือว่าตอนนี้น่าจะ rare แหละคือปลดล็อกกันไม่ได้แล้วนะฮะ ก็ต้องคาดหวังว่า Minecraft เนี่ยจะเปิดล็อกใหม่อีกครั้งนะฮะกับ Minecraft Earth นะฮะอ่ะโอเคทีนี้ดูท่าทางหน่อย emote มีอะไรใหม่ไหมนะครับ emote ก็ไม่ได้มีท่าใหม่ครับผมนะครับอ่ะแล้วก็ผ้าคลุมครับผม ผ้าคลุมก็ยังไม่ได้มีใหม่เหมือนกันครับผมนะฮะแต่ผมมีอะไรบางอย่างครับผ้าคลุมอยู่ที่ผมได้จาก Minecraft Earth เหมือนกันอันนั้นอะ แต่ไม่รู้มันอยู่ไหนไงนะฮะจะให้ดูเหมือนกันนะผมนะฮะไม่รู้จะหาเจอไหมครับผมนะฮะ โอเคผมจะไม่ได้ว่าอยู่ไหนอ่ะไม่มั่นใจว่าเป็น top หรือเปล่าผมนะฮะหรือ อันนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่ top ไม่ได้อยู่ส่วนตัว top ผมว่าน่าจะอยู่ในส่วนอื่น จำได้มันอยู่ outerwear หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ อันนี้ผมชอบนะฮะอ่ะ แต่ปัจจุบันก็คือปลดล็อกไม่ได้แล้วเหมือนกันนะผมอันนี้ป่ะอันนี้นะไม่ใช่ผม achievement นะฮะอ่ะ มีอันไหนของ Minecraft Earth ไหมนะ อันนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะฮะของ Minecraft Earth ผมไม่มั่นใจว่ามีอะไรบ้างคือมันมีของใหม่หลายอย่างเนาะผมมีอันนึงที่ผมชอบอะแต่ผมไม่รู้มันอยู่ไหนอะจริงๆ อันนี้ก็ผมนะครับนี่นะครับ Super Hero Cloak ก็ผมนะครับอันนี้จาก challenge อันนี้ผมได้จาก challenge ก็ผมนะฮะอ่ะมันอีกแบบหนึ่งนะฮะมันไม่เหมือนกับไอ้ที่ได้จาก ภารกิจก็ผมนะฮะอ่ะอันนี้มันแบบผมได้มาจาก Journey นะฮะชุดเนี้ยผมได้มาจาก Journey แต่เนี้ยผมได้มาจาก challenge ก็ผมนะฮะอ่ะโอเคนี่ก็เป็นหนึ่งในชุดที่แบบ เจอเพื่อนได้ครับผมนะเฮ้ยว่ามีหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะโอเคก็เป็นเรื่องน่าเศร้าที่แม่ครับเอิร์ธปิดแล้วนะฮะก็เลยเสียใจเพราะคุณก็ยังมีสองพื้นเหมือนเดิมก็ผมโอเคเนาะ ทีนี้ผมขอไปเช็คในส่วนตัว achievement หน่อยละกันนะผมมีอะไรเพิ่มมาไหมรู้สึกว่าจะไม่ได้มีอะไรเพิ่มเข้ามาผมส่วน achievement นะฮะอ่ะก็ยังเหมือนเดิมเนาะ โอเคนะครับ ทีนี้ เราไปสู่ตัว Play Beta สักหน่อยครับผมนะครับนี่นะฮะถ้าเกิดใช้ฟีเจอร์ Beta เนาะก็มาเปิดตัว Cave and Cliff ก็เปิดฟังก์ชัน Cave and Cliff อะไรอย่างนี้เนาะโอเคนะครับนี่ก็บอกไว้ก่อนเผื่อใครเปิดสักลูกพี่ฮะไม่เห็นได้เป็นพี่เลยก็ลองเปิดดูครับผมนะฮะโอเคนะต่อมาอันนี้ก็มีแค่ friend ครับผมไม่มี realm นะฮะอ่ะต่อมาเซิร์ฟเวอร์ครับผมนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเล่นเนาะทีนี้เซิร์ฟเวอร์ MC Time ครับผมนะครับ กลับมาเปิดแล้วนะฮะแต่ beta นี้ยังไม่รู้รองรับหรือยังครับผมเพิ่งมาครับผมนะฮะปรากฏว่า ก็เปิดแล้วนะส่วนใครที่รอ MC Time ก็ผมรู้สึกว่าจะกลับมาให้บริการแล้วนะครับแล้วก็จะมี อัปเดตมาเลยก็ SMP ครับผม spoil นิดนึงนะฮะ spoil นิดนึงครับผมนะฮะตอนนี้มัน locate server แต่รู้สึกว่า ฝนตกอยู่เน็ตผมไม่ค่อยดีครับผมก็เลยยังเข้าให้ดูไม่ได้ครับผมนะฮะแต่ในข้อความขึ้นก็คือเข้าได้ละครับผมนะฮะใครว่างก็ แอบแวะมาดูได้นะจ๊ะจุ๊บๆโอเคเนาะ ทีนี้เราจะมาใช้สู่ตัว Create World หน่อยมีอะไรครับผมนะฮะเดี๋ยวเราก็ต้องไปลองสร้างโลกใหม่ดูเดี๋ยวขอตัดภาพไปตอนสร้างเสร็จแล้วละกันนะผมผู้ชม โอเคนะครับทีนี้ตัดภาพที่ผมเข้ามาในโลกเลยละกันครับผมนะครับดีนะฮะโอเคเนาะทีนี้ครับผม ผมได้ทำการเสกเจ้าตัว command block เอาไว้ในมือผมแล้วผมนะครับทีนี้ผมจะวางครับผมเพื่อพามาดูโหมดใหม่ครับผมนะครับนี่ปกติ command block ก็จะมี save กันโหลดนะคราวนี้มันเพิ่มมาใหม่ที่มีชื่อว่า corner เข้ามาครับผมนะครับอันโหมด corner เนี่ย เขาจะมีรายละเอียดเขียนไว้ว่า corner mode เป็นโหมดที่ใช้สำหรับ ปุ่ม detect ของ save mode นะฮะสำหรับในการ <coughs> กำหนด area ที่จะ save ก็ผม และเนี่ยสามารถจะใช้เฉพาะ แสดงว่าบล็อกที่อยู่structure ชื่อเดียวกับที่อยู่ในstructure ที่ save ก็ผมอันนี้ผมยังไม่มั่นใจคืออะไรครับผมนะฮะอ่ะแต่ผมจะลองดูแล้วกันเป็นยังไงครับผมนะฮะอ่ะ น่าจะเป็นบล็อกที่วางมุมหรือเปล่า เป็นไปได้อยู่นะฮะ อ่ะสมมติอ่ะผมตั้งชื่อไว้เลยอ่ะ gravel นะครับ โอเค <coughs> อ่ะสมมติ ถ้าเนี่ยผมตั้งชื่อว่าอ่ะ gravel ได้ไหม โอเคอ่ะทีนี้ ผมอันนี้ไหม reset เพิ่ม แล้วกด detect ปุ๊บ ก็ยังไม่มั่นใจว่ามันใช้ยังไงอยู่ดีผู้ชมครับ ผมแค่คิดว่ามันจะทำเป็นหน้าที่เหมือนตัวขอบของอันเนี้ยนะฮะแต่ผมไม่มั่นใจมันคือยังไงไงนะฮะก็ อันนี้ผมยังไม่เข้าใจผมเพิ่งมาลองเล่นดูแต่ถ้าเกิดว่ามีใครเข้าใจก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะฮะอ่ะโอเคเนาะ อันนี้จะเป็นหนึ่งในอัปเดตหลักๆของเวอร์ชันนี้ครับผมนะครับจริงๆก็มีแค่บั๊กอะไรอีกต่างๆครับผมนะฮะโอเคเนาะ ก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะช่องมากด subscribe สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย